บายกันด้วยแล้วเองค่ะ วันนี้เนี่ย เราเนี่ยจะมาทำไงดีนะ อ๋อ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินทัวร์แบบนี้กันค่ะ
ขอให้ทุกคนระลึกว่า
ตั้งแต่บ้านกันเลยนะคะ เราจะมาดูบ้านกันเลยค่ะ
ปัญหาทุกอย่างมีทางที่จะแก้ไขได้
บ้านของเพื่อนก็จะเป็นทรงแบบนี้กันนะคะ
ถ้าแก้คนเดียวไม่ได้ ก็ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้
นี่ค่ะ
หลายๆคน
มันก็จะมีโซนหลังบ้านด้วยนะคะ
หลายๆทาง ด้วยความร่วมมือปรองดองกัน
นี่
ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น
แล้วตรงห้องครัวมันก็มีอะไร
จะได้ไม่กลายเป็นอุปสรรคขัดขวาง
ให้เราดูด้วยนะคะ
และบั่นทอนกำลังความเจริญ
และตรงนี้มันมีความลับด้วยตรงใครที่รู้แล้วเนี่ย
และความสำเร็จของการงาน
เดี๋ยวค่อยไปดู
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
เดี๋ยวค่อยดูช่วงหน้านะคะเพราะว่าเพราะเราจะมารีวิวกันค่ะ
มหาภูมิพล
มันก็จะเป็นส่วนของบ้านผู้หญิงนะคะ
อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
มันจะสวยมากๆเลย นี่
ผูกมิตรด้วยรอยยิ้มเสริมสร้างวัฒนธรรมไทยที่ดีนะคะ
มีทั้งรูปอะไร ทั้งรูปหมีหมียักษ์อะไรพวกนี้นะคะเห็ด
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครสนุกเจ้าหญิงพิกุลทอง
แล้วก็กระต่ายแล้วก็กระต่ายสองตัวเยอะแยะมากค่ะ
และชมภาพยนตร์ตีนชิด
น่ารักมากเลย
ตำนานจอมยุทธภูตถังซานค่ะ
เยอะแยะแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะอ้าลืมบอกตรงไหนเลยค่ะว่าตรง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตรงนี้มันเป็นตรงเออ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่แต่พอเห็นแล้วนะนะน่าจะเป็นโซนหน้าบ้านหน่อยนะคะ เพราะว่า มันน่าจะเป็นวิวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันค่ะ แล้วก็ไปบ้านผู้ชายกันเลยค่ะ บ้านผู้ชายก็จะเป็นโซนล่างแบบนี้นะคะ ชั้นเดียวกับผู้หญิงเลย แต่เข้าไปในบ้านค่ะ เข้าไปในบ้านก็จะมีเจ้าหมาด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องนอนของผู้ชายนะคะ แล้วก็มีมีนี่ด้วยค่ะ นี่นอนนอนนอนไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยค่ะ <laughs> ไม่ใช่ต้องหวานกาย แล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยเลยค่ะ นี่ค่ะคือที่ออกกำลังกายนะคะ แล้วนี่แล้วมันมีเงินสองพันบาทด้วยนะคะ มันก็มีพวกกระเป๋าอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ เราไปโซนห้องน้ำกันเลยค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นพวกแบบนี้นะคะ นี่ก็จะมีที่เปลี่ยนชุดอะไรแบบนี้ให้เราเลยนะคะ นี่ ที่เปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็เราก็ใส่แบบนี้ค่ะ ต่อไปห้องนอนของพ่อแม่ของผู้ชายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปห้องรับแขกกันค่ะ ห้องรับแขกเนี่ยก็รวมกับห้องทานข้าวเหมือนกันค่ะ และ และอีกที่หนึ่งค่ะ อ่ะลืมพาไปดูสวนหลังบ้านเลย ส่วนหลังบ้านของผู้ชายเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นโรงกว้างๆแล้วก็จะมีให้เราส่องไปดูอะไรพวกนี้ได้เลยเยอะแยะค่ะ แล้วมันจะโผล่ไปที่อีกที่หนึ่งแล้วมันก็จะมีโซนอีกอันนะคะ แล้วมันจะเป็นภายในห้องน้ำนะคะ และเราก็ แล้วเราก็จะไปดูตรงโซนรถของผู้ชายกันค่ะ นี่นะคะรถของผู้ชายมีสองแบบคือรถ คือรถใหญ่แล้วก็ รถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะคะ นี่อึ๊บ อ่ะมานั่งมานั่งไม่ได้ทุกคน กะว่ากะกะว่าจะเอารถนี้ไปพาทุกคนทัวร์หน่อย นี่แหละโอเคค่ะเราก็จะทำรถนี้หลังค่ะทัวร์ต่อไปนะคะบ้านหลังในบ้านบ้านบ้านนี้เราแบบทำเค้กกันนะคะ เพราะในอาจมันอาจจะติดขัดอะไรมากมายนะคะเพราะว่า เพราะว่าไม่เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าชอบติดขัดมากเลย เราก็เข้าไปในบ้านนี้เลยค่ะ ไปในบ้านแล้วค่ะโซนบ้านของคนนี้นะคะคนที่จะไปทำ quest เนี่ยให้เราทำ quest นะคะ คนนี้จะให้เราทำทำ quest เราจะคุยเราถึงจะคุยอะไรจัดการกับนางได้นะคะ เราก็ นี่ค่ะห้องน้ำ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะส่วนห้อง ห้องนี่ค่ะก็ห้องส้วมนะคะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนั่นนี่คือที่ล้างมือนะคะ แป๊บนึงนะคะ ไปแล้วค่ะ อ่ะนี่โซนล้างมือนะคะแล้วก็โซนซักผ้าด้วย ที่จริงทุกๆว่ามีโซนซักผ้าหมดเลยค่ะ ห้องนอนค่ะ ห้องนอนก็ก็จะมีสองสองที่แบบนี้นะคะ ไปบ้านหลังอื่นกันค่ะ บ้านก็ก็บ้านหลังบ้านที่อื่นก็จะไม่ให้เข้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบร้านคาเฟ่อะไรแบบนี้คาเฟ่นะคะก็จะเป็นคู่รักเนี่ย มายืนเอ้ยยืนเลย ก็ก็จะมีคู่รักนะคะมานั่ง มานั่งทานอาหารกันนะคะ โอ้ก็จะมีแม่ค้ากับก็หล่นก็จะมีคนรับบริการด้วยนะคะ โอเคค่ะไปต่อเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปดูบริษัทกันค่ะ ไม่รู้ว่าใช่บริษัทหรือเป็นสถานีตำรวจใหญ่นะคะ น่าน่าจะเป็นสถานีตำรวจใหญ่นะคะ
ใช่ไหมลูก
ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ แต่เนี่ยแต่ก็เคยรู้มาก่อนนะคะว่า ว่าคนเนี้ยอยู่อยู่อยู่ที่สี่แยกใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนคนคู่รักเนี่ยอยู่ที่ร้านอาหารแต่
ก็รีบไปเก็บสิ
อยู่ตรงนี้กันไม่ไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่แต่อยากจะบอกเลยนะคะว่าคู่เราเนี่ยถ้าเราไปอยู่ที่วัดแล้วเราดูอ่ะ มันจะย้อนกลับมาค่ะ ถ้าเรารีบดูไวๆค่ะมันจะเป็นอย่างนั้นแหละเออเอาไม่รีบทำไม เราจะไปดูชั้นสองกันดีกว่าค่ะอ้าวลืมบอกเลยว่าตรงนี้เป็นสำนักงานของของพวกนะคะของพวกนั้นพนักงานกันนะคะพนักงาน นี่แล้วเนี่ย คล้ายกับท่านประธานมากเลยค่ะ น่าจะเป็นรองประธานนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็เดินค่ะขึ้นไปชั้นสองเลยค่ะ อืม ต่อไปค่ะ มันจะเดี๋ยวจะบอกว่าบันไดที่เนี่ยนะคะมันจะสูงมากๆเลย แต่เราอยู่ห้องในห้องกันนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องประชุมค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องประชุมนะคะ ส่วนต่อไปห้องนี้ก็เป็นห้องทำงานเกี่ยวเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าห้องอะไรแต่แต่เขาบอกแล้วว่าเป็นห้องทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วกันนะคะชั้นต่อไปค่ะ
พิกุล เป็นยังไงบ้างลูก ไอ้มัน อย่าไปกวนพิกุลปล่อยให้พิกุลหลับไปก่อน แล้วเมื่อไหร่อีตาเต่าคานจะกลับมาสักทีเนี่ย น้ากระเวกอยู่ว่างๆก็เอาผ้าไปซักให้สะอาดเผื่อจะต้องใช้อีก
ต่อไปค่ะ ต่อไปห้องประธานบริษัทค่ะ
ได้ยินแม่นางสอนสั่ง
ทุกคนจำหน้าของประธานรองประธานได้แล้วค่ะ ทุกคนต้องจำหน้าของรองประธานไว้นะคะ
ลุงมั่นก็ช่วยอุ่นน้ำข้าวหน่อยเดี๋ยวจะได้ไปเสวย
แล้วเรามาดูหน้าของประธานบริษัทกันค่ะ
เอาอุ่นๆพอนะจ๊ะ ไม่เอาร้อน
เทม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 เรื่องจากต้นขาก็คล้ายๆกันนี่ค่ะ คือแบบว่า ประธานเนี่ยหน้าคล้ายกับว่ารองประธานมากเลยค่ะแต่ แต่ แต่ประธานบริษัทนะคะจะจะมีแว่นนะคะ ต่อไปค่ะ แต่เราจะบอกว่ามันคือสถานีตำรวจใหญ่หรือบริษัท คืออยากจะบอกว่านี่ค่ะไม่มีกรงขังไว้ด้วยอ่ะ น่าจะเป็น เออสถานีตำรวจใหญ่นะคะ มีกรงขังไว้ด้วย เออ เออแล้วก็ แล้วก็มีการเจรจาอะไรเยอะๆกันด้วยค่ะดูดิคะ ดูดิคะเจรจากันด้วย อืมเดี๋ยวไปค่ะ ก็จะเป็นห้องคุยอะไรแบบนี้เยอะๆกันค่ะ อืม ทางไปก็ทางตันแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นห้องห้องเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ บ้าน อ้าวจะบอกว่ามีเงินอยู่หนึ่งพันบาท นี่นะคะก็เป็นพวกคอมให้เด็กเล่นเลยที่ส่วนตรงเนี้ยให้เด็กทำงานนะคะแล้วก็เป็นห้องนอนของเด็กสองคนนั้นนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งพันบาท ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ